พี่น้องคะ แตงโมยายจีนเกิดแล้ว เกิดแล้วเด้อพี่น้อง แตงโมเหลียวเห็นแล้ว ใส่สองเกิดสอง ใส่สามเกิดสาม พุ้น เกิดดีอยู่ พาชมบักแตง มาแต่กลับจากหนองหิน เลยออกมาชมสวนพี่น้อง เกิดดีอยู่ตัวนี่พันธุ์ แห้งแล้ว สิได้มาขึ้นน้ำ สิได้มาขึ้นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย แดดกะส่องตาแล้ว หม่องใดอัน หึมน้ำก็ขึ้นบ่ทันได้ มันแข็ง ต้องได้มาขึ้นน้ำอีก